โครงการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ มุ่งเน้นการเรียนรู้และการพัฒนานักส่งเสริมการเกษตร ให้มีความรู้ ความเข้าใจ ในการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ โดยเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ยึดพื้นที่เป็นตัวตั้ง กำหนดขอบเขตการดำเนินงานที่ชัดเจน ใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนานักส่งเสริมการเกษตร ให้มีความรู้ ความเข้าใจ ในการทำงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ มีเป้าหมายในการเรียนรู้ร่วมกัน มีการสร้างทีม และเครือข่ายการเรียนรู้ร่วมกัน และเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกร ในชุมชน ให้เกิดการพัฒนาด้านการเกษตร และเศรษฐกิจของชุมชน สำนักงานเกษตรจังหวัดตาก ได้นำแนวทางการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ของกรมส่งเสริมการเกษตร มาจัดทำแผนการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมในพื้นที่ โดยใช้หลักการพัฒนาและปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่อง โดยการนำงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอ ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาศักยภาพครอบคลุมพื้นที่ คน สินค้า มุ่งเน้นการส่งเสริมในรูปแบบกลุ่ม เชื่อมโยงอย่างครบวงจร ตั้งแต่กิจกรรมต้นทาง กลางทาง และปลายทางของสินค้าเกษตรที่สำคัญของแต่ละพื้นที่ อำเภอพบพระจังหวัดตาก มีสินค้าเกษตรที่สามารถพัฒนาและต่อยอดไปได้หลายอย่าง เนื่องจากศักยภาพในพื้นที่ ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเล และความอุดมสมบูรณ์ที่เหมาะสม จึงสามารถปลูกพืชผลทางการเกษตรได้ดี ทั้งพืชผัก พืชไร่ และไม้ผล อะโวคาโด นับเป็นผลไม้ที่เป็นที่นิยม และมีแนวโน้มทางการตลาดที่ดี เนื่องจากมีคุณค่าทางโภชนาการสูง สามารถแปรรูปได้หลากหลาย ประกอบกับภูมิประเทศของอำเภอพบพระมีความเหมาะสม โดยพื้นที่เพาะปลูกมีความสูงจากระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 500-700 เมตร บวกกับการได้รับอิทธิพลมรสุมจากอ่าวมอตมะของประเทศเมียนมา จึงทำให้ได้เปรียบในเชิงพื้นที่ ผลผลิตอะโวคาโดอำเภอพบพระให้ผลผลิตเกือบทั้งปี โดยพื้นที่ปลูกจากการขึ้นทะเบียนเกษตรกรปี 2563 จำนวน 5,100 ไร่ ก่อให้เกิดการรวมกลุ่มแปลงใหญ่อะโวคาโดจำนวน 6 แปลง โดยกลุ่มแปลงใหญ่อะโวคาโดตำบลรวมไทยพัฒนา มีสมาชิกจำนวน 50 ราย เนื้อที่ 426 ไร่โดยประมาณ ร่วมกลุ่มเพื่อพัฒนาศักยภาพของสินค้า เพื่อก้าวสู่สินค้าพรีเมียม และยกระดับเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง สมาชิกภายในกลุ่มมีการปลูกอะโวคาโดทั้งสายพันธุ์พื้นเมือง สายพันธุ์ดี อาทิ แฮส บัคคาเนีย บูธเจ็ด ปีเตอร์สัน พิงเคอร์ตัน โดยในปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 คณะทำงานขับเคลื่อนโครงการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ดำเนินการจัดเวทีชุมชนจำนวน 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 เพื่อทบทวนผลการดำเนินงาน เป้าหมาย และจัดทำแผนพัฒนา โดยทบทวนและสรุปบทเรียน ผลการดำเนินกิจกรรมในปีที่ผ่านมา ทั้งการกระจายผลประโยชน์ กลไกการขับเคลื่อนกิจกรรมในพื้นที่ ตลอดจนทบทวนเป้าหมายการพัฒนา และแผนพัฒนาระยะ 5 ปี ที่ได้ร่วมกันกำหนดในปี 2562 ร่วมกันกำหนดกิจกรรมต่างๆ ที่จะดำเนินการพัฒนาในแผนพัฒนาการเกษตรของชุมชนในปี 2563 โดยพิจารณาถึงความจำเป็น และการบรรลุเป้าหมายร่วมของชุมชน การปรับกระบวนทัศน์ การขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ผ่านกลไกต่างๆ เพื่อสร้างแนวทางการกระจายผลประโยชน์ และการขยายผลในปี 2563 และวิเคราะห์ความต้องการเทคโนโลยี องค์ความรู้ของชุมชน เพื่อนำสู่การพัฒนา และยกระดับศักยภาพการผลิต และการบริหารจัดการชุมชน เวทีชุมชนครั้งที่ 2 พัฒนาและยกระดับศักยภาพการผลิต การบริหารจัดการ โดยการจัดกิจกรรมเสริมกระบวนการเรียนรู้ เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยี นวัตกรรมที่เพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินกิจกรรมต่างๆ การบริหารจัดการองค์กร ตามความจำเป็น หรือจัดให้มีการศึกษาดูงานตามความต้องการของชุมชน เพื่อเสริมสร้างศักยภาพ การพัฒนาเชิงพื้นที่ ทั้งในด้านการผลิต การบริหารจัดการ โดยบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่ตามบทบาทและภารกิจ เวทีชุมชนครั้งที่ 3 สรุปบทเรียน และคืนข้อมูลสู่ชุมชน สรุปบทเรียนและประเมินผลการพัฒนาเชิงพื้นที่ในปี 2563 และคืนข้อมูลผลการพัฒนาเชิงพื้นที่ ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่ เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนการพัฒนาการเกษตรของชุมชน แผนระยะ 5 ปี การกำหนดแบบการกระจายผลประโยชน์ ทั้งในด้านทรัพยากร องค์ความรู้ สู่เกษตรกร หรือคนในชุมชน การกำหนดแนวทางการขยายผลความสำเร็จสู่ชุมชนอื่น ในระดับตำบล อำเภอ จังหวัด เพื่อเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายการพัฒนาเชิงพื้นที่ ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่อะโวคาโด ตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระ จังหวัดตาก เกิดการพัฒนาทีมงานระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ทีมงานเข้มแข็ง มีทัศนคติที่ดี มีสมรรถนะพร้อมดำเนินโครงการ และสามารถนำรูปแบบการพัฒนาทีมงานไปใช้ในการพัฒนางานอื่นได้ การพัฒนาเกษตรกรจากกระบวนการการทำงานในพื้นที่ และการจัดเวทีชุมชน ก่อให้เกิดความเข้มแข็งในชุมชน สร้างเครือข่ายในการทำงาน ได้รูปแบบการขับเคลื่อนงานเพื่อขยายผล และเกิดรูปแบบการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรในระดับพื้นที่ ก่อเกิดชุมชนต้นแบบในการขยายผลงานส่งเสริมการเกษตรสู่ชุมชนเครือข่าย เกิดการพัฒนาสู่ชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตร นำไปสู่ Good Management การบริหารจัดการที่ดี Good Quality คุณภาพดี Good Marketing การตลาดดี Good Price ราคาดี และ Good Life ชีวิตที่ดี